คุณผู้ชมสวัสดีครับผม ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่อง YouTube ช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับผม คุณผู้ชมครับ ไม่ โยกโยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าเรื่องเลยนะครับผม ก็คือ ที่ผมได้ทำคลิปนะครับ ทำคลิปเพื่อจะแจกของผลิตภัณฑ์สีโป๊บอดี้หรือว่าจะเป็นหมวกเป็นเสื้อเป็นมีดโป๊พลาสติกนะครับ ก็มีพี่ๆน้องๆให้ความสนใจได้เข้ามาร่วมสนุกกันหลายคนมากมายเลยนะครับผม ก็ต้องมีคนที่ได้และไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมต่อไปเนี่ยผมจะมาเรียบเรียงในส่วนของคนที่ได้นะครับผมที่ทำถูกต้องตามกติกานะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด8ท่านนะครับผม ก็คือจะยึดโทรศัพท์ผมเป็นหลักนะครับผมก็คือถ้าใครคอมเมนต์ก่อนก็จะได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ คืออย่างนี้นะครับในคอมเมนต์มันจะมี เก่าสุดกับหลังสุดนะครับผมจะทำแบบนี้นะครับ ผมจะเอาใหม่สุด ใหม่สุดก่อนผมจะกดแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาข้อความล่าสุดใช่ไหมครับข้อความล่าสุดจะอยู่ข้างบนนะครับ และทีนี้ก็คือคนที่มาก่อนก็จะอยู่ข้างล่างสุด เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะครับผมว่าใครที่เป็นคนได้รับของนะครับผม นี่ครับผมคนแรกนะครับ พี่อะไรผมก็อ่านไม่ออกนะครับ ก็คือเนี่ยพี่คนที่แรกคนที่หนึ่งได้ไปแล้วคนที่หนึ่ง ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนผู้คนที่ถัดมาตรงนี้ก็ไม่ได้เม้นว่าจะขอรับนะครับผมก็คือไม่ได้ใส่รหัสไม่ได้ใส่อะไรมา คนนี้เนี่ยคนนี้ไม่ได้นะครับคือรหัสก็ผิดแล้วลำดับก็ไปซ้ำอีกนะครับ ก็ต่อไปเลยนะครับ คนนี้รหัสก็ถูกต้องนะครับแต่ว่าใส่1ไปซ้ำนะครับอันนี้ก็ผ่านนะครับ คนนี้ก็ถูกต้องครับแต่ใส่รหัสผิดไป แล้วมาคนนี้ครับก็คือชื่ออะไรผมก็อ่านไม่ออกอันนี้คือทำตามกติกาถูกต้องนะครับ ก็คือใส่ PHU เว้นวรรค M 2อย่างนี้ก็ถูกต้องก็ได้รับของนะครับ แล้วคนนี้ถัดมาก็ NHUM เว้นวรรค M แล้วก็3ก็ได้รับของนะครับผม ส่วนคนนี้ ซ้ำนะครับ2ซ้ำแล้วนะครับ คนนี้ก็ซ้ำครับคนนี้ก็ซ้ำครับผม มีจุดด้วยก็ผิดนะครับแล้วก็ซ้ำด้วยส่วนพี่คนนี้ก็ ทำถูกแต่ว่าซ้ำนะครับ เอาไปถึง3กันแล้วนะครับผม คนนี้ก็ยังซ้ำอยู่นะครับ2คนนี้มายังไงเนี่ยตัดมา4เลย อ๋อพลาดหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะครับผมคุณผู้ชม คนที่สี่อ่ะก็จะตัดไปเป็นลำดับที่สี่เลยนะครับผมคนนี้ก็จะได้เป็นลำดับที่สี่นะครับ ก็คือตัดก็ได้นะครับ คนนี้ก็ได้นะครับผม ส่วนคนนี้มาสี่ซ้ำอย่างนี้ก็ตัดนะครับผมไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ส่วนพี่คนนี้ก็ตัดไปที่หกอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหก แล้วก็ต่อมาก็พี่คนนี้ไปที่แปดยังขาดใครเนี่ย ยังขาดลำดับที่เท่าไหร่เนี่ย ทำไมมันสับกันอย่างเงี้ยล่ะก็ได้นะครับผม คนนี้สองก็ซ้ำส่วนคนนี้ใส่มาทั้งหมดเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ พี่คนนี้นี่ครับมาแล้วครับลำดับที่ห้าลำดับที่ห้าอันนี้พออ่านออกอยู่ชื่อพี่แม็กใช่ไหม NHUM เว้นวรรค M แล้วก็ใส่5อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วต่อมาก็พี่คนนี้ NHUM เว้นวรรคจุดๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าในคลิปผมก็ใส่จุดเหมือนกัน คือจุดๆตรงนี้ผมตั้งใจว่าให้ใส่เลขลำดับนะครับผม อย่างนี้ก็ได้ครับผมคุณผู้ชม ก็หมดที่พี่คนนี้นะครับ หมดที่พี่คนนี้คนที่7หมายเลข7คือ8 8ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ8ไปก่อนหน้านั้นแล้ว คือมาเก็บคนนี้คนที่7หมด พี่คนนี้มาไม่ทันนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาร่วม คนนี้ไม่ทันนะครับ คนที่อยากได้ ลำดับที่8แล้วใส่รหัสก็ผิดนะครับผมใส่รหัสมีขีด8ด้วยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ มาไม่ทัน พี่คนนี้ก็ไม่ได้ประสงค์จะรับก็ส่วนที่ถัดขึ้นไปนี้คือยังไงก็ไม่ทันแล้วนะครับผม พี่คนนี้ก็ใส่ถูกมา อันนี้ก็นี่ก็ผ่านไป อันนี้ก็ใส่ถูกนะครับ แต่ว่ามาไม่ทันขอโทษด้วยนะครับพี่ นี่ก็ใส่มาเยอะเลย <laughs> ขอบคุณครับที่เข้ามาร่วมสนุกกัน พี่คนนี้ก็ใส่มา ก็ถูกนะครับ แต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับ ส่วนคนถัดขึ้นไปนี่คือไม่ทันแล้วนะครับพี่ๆหลายคนเลยนะครับ โอ้ช่อง BB Shop 34พี่ธนกิจของเราก็มา ก็พี่เขาก็ไม่ได้ขอรับสิ่งของนะครับผมก็คือมาร่วมยินดี ไหนดูคอมเมนต์ข้างในหน่อย มาร่วมยินดีกับพี่ๆขอให้เพื่อนๆโชคดีได้รับของรางวัลจากพี่หนุ่ม ดูคลิปให้จบกันนะครับ ผมว่ามีหลายคนที่ดูคลิปไม่ถึงกติกาใช่ครับพี่ บางคนก็กลัวไม่ได้ก็รีบเม้น ก็ทำผิดกติกาไป ผมขอเอาของผมเป็นตัวตัดสินเลยนะครับผมจะไม่มีดราม่านะครับ เพราะว่าผมก็ไล่ดู ไปกับคุณผู้ชมนี่แหละ ที่คนนี้ก็มาให้กำลังใจครับ สวัสดีครับช่างหนุ่มสุดยอดไปเลยครับ ขอบคุณมากๆครับพี่สุดท้ายก็คือเป็นคอมเมนต์ของผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ไล่ตอบตรงคอมเมนต์นะครับผมไล่ตอบตรงคอมเมนต์ก็คือ อย่างที่คนนี้ผมก็จะใส่คอมเมนต์ไปว่า คุณได้สิทธิ์รับของรางวัล แล้วค่อยให้แคปส่วนตรงนั้นไปแล้วก็ไป inbox ผมอีกทีนึงนะครับผมเพื่อยืนยันว่าผมได้ตอบกลับไปแล้วว่าคุณได้รับสิทธิ์รับของรางวัลนะครับผมโอเคนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะใส่ข้อความเข้าไปใน คอมเมนต์ของพี่ๆที่ได้รับสิทธิ์รับของนะครับแล้วผมก็รอการตอบกลับเดี๋ยวก็ไปคุยในแชทกันอีกทีนึงนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมขอไล่ลำดับจัดเรียง ข้อความแล้วก็ไล่ตอบกลับก็ตามนี้นะครับตามที่ผมไล่มานะครับผมอันนี้ผมก็เป็นกลางที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าผมก็ได้ไล่คอมเมนต์ขึ้นไปทีละคนบางคนอาจจะซ้อนกันนะครับคือลำดับอยู่ติดกันเลยครับคืออยากได้ที่เห็นแบบมัน ลำดับที่4มั้งมันมีซ้อนกันอยู่2คนแต่ผมต้องขออนุญาตคนที่มาก่อนนะครับซึ่งเวลามันก็เวลาเท่ากันนะครับพี่เวลามันเท่ากันแต่ว่าผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้คนที่มาก่อนนะครับที่คอมเมนต์ขึ้นก่อนยืนยันในโทรศัพท์ของผมเป็นหลักนะครับผมคุณผู้ชม โอเคครับผมคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะรีบ ตอบกลับคอมเมนต์แล้วก็ให้พี่ๆพี่ๆจะรีบพูดไปไหนเนี่ยแล้วก็ให้พี่ๆที่ได้รับสิทธิ์ที่ได้รับข้อความตอบกลับจากผมว่าได้รับสิทธิ์รับของรางวัล เดี๋ยวผมจะไล่ตอบคอมเมนต์แล้วก็ให้พี่ๆ ที่ได้รับของรางวัลนะครับแคป ในส่วนที่ผมได้ตอบกลับแล้วก็ค่อยไป inbox หาผมอีกทีนึงนะครับพี่โอเคนะครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมก็ขอขอบคุณพี่ๆนะที่เข้ามาร่วมรับชมมาร่วมสนุกกันนะครับผมโอกาสหน้าถ้ามีของมีสปอนเซอร์อะไรก็เชียร์มานะครับ <laughs> เชียร์มาอีกครับเผื่อเขาให้ของมาแจกแบบนี้อีกก็มาร่วมสนุกกันครับผมคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ